ากจะรู้เท่านั้นเองว่ามันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไรข้าขอประกาศเลยว่าข้าจะทําถึกสงครามข้ามันเรื่องใหญ่ทั้งนี้เดีย๋ยวข้าจาัดก,การเองมันศรีสุทนนกราชกับศรีสุวรรณนกราชเป็นพยานนกราชที่ยิ่งใหญ่ลูกนี่แหละจะทําให้สองเมืองแตกแยกกันพ่ออยากเป็นใหญ่ในเมืองบดานนี้เราเจ้าพญาสู้รบกันใหญ่เลยครับมันสู้รบกันด้วยเรื่องอะไร ำนานของคำาชโนดแท้ๆเลยพีใ่ในเรื่องผมเป็นเท้าเละนะครับสีสุวรรณนาคราชสรีนนสุรวรรณน,นาคราชสร้างที่คแข่งแข่งกับพญาศ,าศีนุโธนะะเป็นคำาชโนดที่เป็นน้ำโขงแต่ตัวพี่เล่นเป็นท้าวศรีวันนาที่ขุดเป็นน้ำน่านแข่งกัน<อ>ก่อนที่จะมาเป็นตำนานคำเชโนดนี่แหละพี่สิ่งที่ประชาชนที่อยากรู้และไม่รู้เพราะนั้นการที่เราจะรู้ได้เนี่ย เป็นคําบอกเล่าเป็นตำนานเท่านั้นแต่นี่คือภาพภาพภาพยนตร์ที่เล่ากล่าวขานถึงความเป็นมาของคําชโนที่โด่งดังไปทั้งประเทศแล้วครับทุกวันนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะสร้างเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีศรัทธาแรงสูงเพราะการที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นอะไรอดีตการเป็นประวัติศาสตร์เป็นพันปีมาเล่าเรื่องเป็นภาพยนตร์ได้เนี่ย มันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมแล้วก็โดยเฉพาะเป็นคนที่มีความตั้งใจสูงมีเงินอย่างเดียวทําไม่ได้นะครับเพราะนั้นวันนี้ผมโชคดีแล้วที่ผมมาเป็นเท้าสุวนณนาตซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลหรือเป็นพญานาคองค์หนึ่งที่คลองที่พี่บอกก็คือแม่น้นาน่นนานใช่ไหมครับมน่าันเหมือนเป็นบุญกุศลเพราะตลอดชีวิตผมเนี่ยผมจะขึ้นไปจังหวัดน่านมากที่สุดแม่น้าโขงไม่เคยไ,ไปก็ถือว่าเป็นบุญนะครับเป็นบุญกุศลที่ได้มาร่วมในภาพยนตร์เรื่องตำนางคำาชวนคน ถือว่าเป็นเป็นเป็นความโชคดีผมด้วยที่ได้รับโอกาสจากพี T ่เทปที่ให้มามาร่วมงานตรงนี้ <S <S อย่าลืมดูนะครับผมเชื่อว่าเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ที่ทุกคนอยากเห็นแล้วเราจะเห็นได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้อย่าลืมติดตามชมนะครับโดยเฉพาะผมเป้าประลักอีกอีนแะล้วหลีกเล่นละหลีกเล่นหลีกเล่นจากสังคมวอง,องการบูมานานละคงได้มีโอกาสโ้นควาใหม่แตะโดยเฉพาะชื่นใจครับเป็นเท้าสุวรรณ แม่น้ำน่านในตามชมนะครับจะได้รู้ว่าแม่น้ำน่านมายังไงแม่น้ำโขงมายังไงและยังมีแม่น้ำอีกหลายสายที่มันจบมาอย่างไงต้องชมนะครับจักทำฉนนี้อย่าไปไปปิงวางยมน้านหมดแล้วโอ้โหยิงตามไปเลยรวมถึงเจ้าพญาด้วยพี่ตายเลยคันนี้มีหลายภาคเลยต้องติดตามนะครับคำฉนดตำนานคำฉนดนะครับฝากด้วยนะครับผมเปาโลปัก